ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เซนเอนเตอร์เทนเมนต์เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน อาเซียน Together
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน
สวัสดีค่ะ
อาเซียน Together
อาเซียน Together มาเจอกันนะครับ สิบโมงเช้าวันเสาร์แบบนี้ทาง
วันเสาร์ครับ
ค่ะ
วอเตอร์ไนน์ทีวีนะครับ กับพวกเราทั้ง สี่ คน น้องหลุยก็มาดูแลนะครับ
ครับ
รวมถึงเดี๋ยวก็รับหน้าที่ในการเชิญเหล่าบรรดาดาราคิวของเรากันด้วย
ถูกต้องครับ
ครับแต่เอ๊ะแว่วๆมาว่าตอนเนี้ยแพรพิมรดา เดี๋ยวนี้เห็นบอกมีแมวมอง จะชวนคุณไปขึ้นเวที
ใช่ไม่แล้วผมรู้ด้วยเพราะว่าสมัยตอนเทปวันเด็กเนี่ยเขาก็พูดออกมาว่าความฝันของตั้งแต่เด็กคืออยากจะเข้าแบบประกวด
อ่า
ประกวดเหรอครับผม
เป็นนางงามอะไรแบบนี้
อ๋อนี่ประกวดนางงามเหรอครับ
เออ
เดี๋ยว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 หนูไม่เคยบอกใครเลยทำไมถึงรู้กันนะคะว่าอีกอีกบทบาทหนึ่งที่แพรกำลังได้รับเนี่ยก็คือบทบาทของ
ดูมา อืมอืม นางงาม
นางงามเหรอครับ
โอ้ตายใส่ใส่ใจไง
เออ
นะ
ใส่ใจเออ
ไม่ไม่อย่าไปคิดว่าเป็นนางงามเทพีแบบว่าวิ่งควายไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับอ๋อ
อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ
ของจริงสายสะพายมงกุฎแล้วเดิน อย่าง
เฮ้ย
โอ้
นี้
นี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคนจะไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยเวลาแพรอยู่ในลุคของนางงามเนี่ยจะดูดีไหมผมมีเตรียมมาให้ด้วยนะ
เออเออ ครับครับพี่หลุยโอ้ยเตรียมมาให้เลยครับจริงโอ้โห
อ่า
มีสายสะพายด้วย
โอ้
ใส่ไปจริงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็น
เออ
เดี๋ยว
ไหมมีเห็นไหมตำแหน่งตำแหน่งมีประเทศมี
เออ
สมมติรอนเตรียมตัวมงกุฎมงกุฎ
เบอร์
และแพรพิมดาครับ
อ่า
เออยกขึ้นข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ครับ
เกลียดกันใช่ไหม
โทษทีโทษทีใส่ไม่เป็นใส่ไม่เป็น
มันติดแขนเออ
อ่า
เออยังไงนะอ่า
อ่าอ่าอันนี้
เอ๊ะอันนี้ถือว่าถูกต้อง
คล้องไว้คล้องไว้อ่า
ไอ้ดีใจดีใจครับขึ้นไป
อ๋อแล้วครับเอาแล้วครับ
จากนั้นต้องเดินไปพบกับพี่ๆสื่อมวลชน
ใช่ครับพวกสื่อมวลชน
ต้องมีการประกาศก่อน
มีประกาศได้เลย
อ่าอ่าอ่าลุยลุยลุย
ครับผมพี่หลุยพี่หลุย
ครับผม ผู้เข้าประกวดเบอร์เก้านางสาว
ลุ้นลุ้นลุ้น
พิมรดาชัยปรีชาวิทย์ ขอเชิญ
เออ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
มันดูเตี้ยนะ
น้ำหนักหกสิบ
สวยสวยสวยอันนี้สวยมากครับ
นี่ โอ้โห
โอ้โห
ผู้เข้าประกวดนะฮะเวที Miss Mini Me Thailand
มิสมินิมีไทยแลนด์ครับ
โอ้ย นี่นี่เผลอเดินไปที่ตามเผ่าปิกมี่นะแย่งกันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มิสมินิไทยแลนด์
เคยได้ยินแต่แบบ Miss Universe
คุณดูสิ
Miss World
อ่ะ
มันมีเวที Miss Mini Thailand ด้วยเหรอคะ
มินิไทยแลนด์
พี่แพรครับถ้าเราสังเกตเนี่ยถ้าเป็น Miss Universe หรือว่า Miss World เนี่ยคือเขาสูงกันแบบร้อยเจ็ดสิบไง
อ่า
อ่าร้อยเจ็ดสิบอัพอ่ะ
ใช่แล้ว แล้วพี่แพรเนี่ยตัวเล็ก
เออ
ร้อยยี่สิบเอง
ก็เลยต้องเป็น Miss Mini Thailand
เออ
เออ
เออไหวไหมครับ
ไหวไหม
ไหวเหอะ
ก็ จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
โอ้นี่ร้องไห้นี่ปลาบปลื้มเหรอ
ปลาบปลื้ม
คุณยังไม่อินไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้บอกมือผิด
ยังไม่ใช่เอางี้ดีกว่าวันนี้รายการเราก็เลยเนี่ยฮะให้น้องหลุยเนี่ยไปชวนนางงามตัวจริงมาเลย
ต้องถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญพบกับดารานักคิดคนแรกนะฮะหมายเลขสิบสามผู้เข้าประกวดจากจังหวัดหนองคายน้องแก้มกวินตราโพจักรครับ โอ้โหส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัม สัดส่วนสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบหก ผมมีหนึ่งคนครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบหกนะครับจากจังหวัดกรุงเทพน้องชาร์มโอสถานนท์ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนักห้าสิบสองกิโลกรัมและสัดส่วนสามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบหก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวันนี้ทั้งสองท่านสละเวลามาอยู่กับเรากันน้องแก้มจริงๆแล้ววันนี้ตายังไม่หายเลย
ใช่ค่ะ
อักเสบใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรวันนี้อาจจะต้องใส่แว่นนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวแสงเข้าเดี๋ยวก็จะอักเสบมากขึ้นครับ
ถูกต้องแล้วเป็นยังไงบ้างทั้งสองคนเลยใครเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องถ้าเป็นในแง่ของนางงาม
ครับดูจากหน้าเราน่าจะเป็นชา
อุ้ย
ผมไม่ขออนุญาต
เดี๋ยวนะคะไม่มีสงครามนางงามใช่ไหมคะ
ไม่ถ้าดูจากหน้าเนี่ยพี่ว่าไปทางนี้เลยครับ
ทางนี้นี่แหละถ้าเป็นรุ่นพี่นางงามก็จะเป็นชาร์ม
ชาร์มมาก่อน
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นหญิงงามนะครับแบบว่าอันดับหนึ่งของประเทศเลยในแต่ละปีแต่ละปีเป็นไงบ้างความรู้สึก
ความภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะตอนนี้ก็คือการได้เดินอยู่บนเวที Miss Universe ค่ะแล้วก็ใส่สายสะพายไทยแลนด์
ไทยแลนด์นะครับและพอได้รับตำแหน่งก็ต้องไปทั่วประเทศเลยก็ว่าได้มีภารกิจต่างๆมากมายทีเดียว เมืองไทยนี่เที่ยวทั่วหมดหรือยัง
ก็ไปกันหลายจังหวัดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเกือบเกือบ
ค่ะก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนาะเราก็ไปประเทศข้างเคียงด้วย
อาเซียนด้วย
ใช่ค่ะอย่างแก้มนี่ประกวด
อย่างแก้มประกวดที่เวียดนามค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในอาเซียนของเราด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
ที่เวียดนาม
สองสาวเมื่อกี้บอกว่ามีการเดินทางไปมาสู่กันอยู่แล้วเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
คิดว่ามันสำคัญยังไงกับเด็กไทยต้องเตรียมตัวเออ
ก็สำคัญนะเพราะว่าปลายปีนี้ก็จะมีการเปิด เอ อี ซี จริงๆแล้วก็จะเข้ามาแล้วก็คือประเทศเราก็จะเปิดมากขึ้นแล้วก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามามากขึ้นก็ควรที่จะรู้จักทั้งประเทศเราแล้วก็ประเทศเขาด้วยรู้เขารู้เราค่ะ
อ้าวแล้วครับน้องแก้มล่ะ
ก็อย่างที่ชามบอกค่ะก็ต้องรู้เขารู้เราอะค่ะก็เรามีข้อดีอะไรก็ใส่ไปเต็มที่เราก็จะไปเอ่อเรียนรู้จากของเขามาเพื่อมาพัฒนาของเราเหมือนกันค่ะ
ยอดมากครับ
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีค่ะ แต่ วันนี้เนี่ยเห็นเมื่อกี้เขาเข้าขากันเนอะเหมือนเป็นพี่เป็นน้องร่วมเวทีแต่พอมารายการเราค่ะต้องบอกว่าสายสัมพันธ์มันต้องสะบั้นลงนะ
ต้องตีกันทันที
ต้องตีกันแล้วเพราะว่าแต่ละคนไม่ได้ยุเพราะว่าแต่ละคนเขาต้องอยู่คนละช้อยแล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยเชื่อถือให้ได้มากที่สุดคิดว่าตัวเองแบบจะสร้างความน่าเชื่อถือยังไงให้น้องๆได้บ้างคะ
จริงๆเราก็ได้ข้อมูลมาจริงๆนะจากที่เราหามาเอง
อันนี้ประสบการณ์ตรงค่ะอันนี้เขาไปหาข้อมูลแต่ชาแบบประสบการณ์ตรง ไปมาหลายประเทศไปมาครบทุกประเทศแล้วค่ะ
พี่หลุยครับพี่หลุยจะยอม
ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวตอบมาแล้วไม่ใช่เนี่ยเสียเลยนะ
เอาอย่างนี้แปลว่าทั้งคู่ก็ยืนยันมั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันครับว่าแต่ละข้อจะทำได้ดีขนาดไหนอ่ะถ้าอย่างนั้นประจำที่เลยครับเชิญเลย เอาล่ะที่สำคัญคือวันนี้ครับสาวงามมารายการเราครับน้องๆทั้งสองทีมบอกเป็นชายล้วน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับทีมสีแดงครับน้องๆจากโรงเรียนวัดสระเกศครับ มาแน่นอน
อ้าวเดี๋ยวโทษนะครับ
ครับ
รบกวนช่วยพาเนนจำวัดด้วย
แต่นี่เขาก็มาจากโรงเรียน
มาโรงเรียนครับ
เขาก็มีสอนทั้งแบบว่าวิชาการด้วยนะธรรมะด้วยเพราะติดกับส่วนของวัดสระเกศด้วยภูเขาทอง
ครับเป็นวัดที่พี่พี่อาร์ม
พี่อาร์มก็ไปบวช
เคยบวชที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แหมพยายามหาข้อเกี่ยวเนื่องกับพี่อาร์มนะ
ครับ
พี่อาร์มเกิดจะเข้าข้างเขาแล้วใช่ไหมคะ
ก็เกือบเกือบแล้วนะทำไม
พี่ต้องฟังหนูก่อน
ทำไมคะ
เพราะว่าโรงเรียนที่แพรพามานี้นะคะก็มีความสัมพันธ์กับพี่อาร์มไม่น้อยไปกว่าพี่รอน
มันดูพี่มีความสัมพันธ์ไปทั่วเลยนะครับผม
เพราะว่านะคะทีมสีน้ำเงินนั้นมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เถียงสิเถียงเถียงว่าไม่ได้มีสายสัมพันธ์อะไรกับพี่
ร้องเพลงเรียนเลยดีกว่าครับลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่าใช่ไหมครับ
ศิษย์เก่าอ่ะสองทีมพร้อมแล้วเดี๋ยวส่งหัวหน้าทีมประจำที่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
มาวันนี้คุณแพรมาถึงอ้างรุ่นเลยนะฮะจริงๆแล้ววันนี้จริงๆผมก็ได้มีโอกาสเชิญรุ่นพี่อีกหนึ่งท่านที่จะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญครับคอยบอกเล่าเรื่องราว เอ อี ซี ให้เราเพิ่มเติมด้วยนักการทูตชำนาญการกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศดรสุวิทย์มังคลาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวมาดูกันครับวันนี้ที่แรกของเราอย่างที่เราทราบกันดีจะรู้จัก เอ อี ซี รู้จักอาเซียนเหมือนกับพี่ชามบอกเมื่อกี้รู้เขาต้องรู้เราครับไปกันที่เมืองไทย
มาตะลุยประเทศไทยวันนี้พี่ไอน์สไตน์จะพาน้องๆมาเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมและความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนกันที่เยาวราชหรือไชน่าทาวน์เมืองไทยครับ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนั้น เริ่มมีการติดต่อค้าขายกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว หลังจากนั้นก็ทยอยอพยพเข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยจวบจนปัจจุบัน ถึงแม้จะหอบเสื่อผืนหมอนใบ เข้ามาทำมาหากินในเมืองไทยเป็นเวลานานหลายร้อยปี แต่ชาวจีนก็ยังคงรักษาความเชื่อและประเพณีส่วนหนึ่งของตนไว้ จะเห็นได้ว่าชาวจีนนิยมไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ ทุกพื้นที่ในเยาวราชจึงเต็มไปด้วยศาลเจ้าจีนมากมายครับ ซึ่งศาลเจ้าเล่งบวยเอียะถือเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าที่คนเยาวราชนิยมมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เนื่องจากเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราชที่ สิบเจ็ด ตรงกับสมัยอยุธยาตอนกลาง ภายในศาลเจ้ามีป้ายโบราณที่มีข้อความบ่งบอกปีศักราชของจีนทำให้ทราบว่าศาลเจ้านี้สร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหนึ่ง และคำแปลอักษรจีนในป้ายยังมีความหมายว่า ผู้ที่ได้เข้ามาอธิษฐานขอพรภายใต้ป้ายนี้ จะได้รับพรตามความประสงค์ครับนอกจากป้ายจารึกโบราณสมัยราชวงศ์ชิง และราชวงศ์หมิงแล้ว ยังมีวัตถุโบราณอื่นๆอีกด้วย เช่น กระถางธูปพระราชทานจากรัชกาลที่ห้า และระฆังจารึกชื่อเฉินไทจื้อที่สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานที่ศาลเจ้านี้โดยเฉพาะครับ มาถึงศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้งที พี่ไอน์สไตน์ก็ไม่พลาดที่จะจุดธูปไหว้เจ้าขอพรเหมือนคนอื่นๆครับซึ่งระหว่างที่ตั้งจิตอธิษฐานนั้น ก็แอบสังเกตเห็นว่าที่ขาโต๊ะบูชา มีผ้าสีแดงผูกอยู่เต็มไปหมดเลย น้องๆ ช่วยพี่ไอน์สไตน์หาคำตอบหน่อยสิครับว่าเขาผูกผ้าแดงกันทำไม
เอาเลยสิครับ น้องๆครับ มาช่วยกันคิดหน่อยดีกว่าว่าเขานำเอาผ้าแดง มาผูกไว้นะครับ เพื่ออะไรคิดดู มากันที่ สวนกุหลาบก่อนเลย
การผูกผ้าสีแดงเป็นการไล่ปีศาจครับ
ไล่ปีศาจไล่สิ่งไม่ดี นะครับอ่ะคนอื่นบ้าง
เหมือนผูกผ้าสีแดงเพื่อเพราะมันเป็นแบบโต๊ะครับแสดงถึงให้มันมั่นคง
หมายถึงว่าโต๊ะมันมีความมั่นคง ถ้าเราผูกไว้เนี่ยมันอาจจะเสริมดวงเราให้มั่นคงเหมือนอย่างโต๊ะก็ได้
อ๋อ
ใช่ครับ
เสริมดวงเราให้มันมั่นคง พี่แพรบ้าง
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นลักษณะของการแก้บน ถ้าเราดูดีๆเนี่ยไอตัว ผ้าเนี่ยค่ะ มันจะเหมือนมีลายชื่อเนี่ยสลักอยู่ เหมือนจะเป็นชื่อและนามสกุลของครอบครัวที่เอาผ้าเนี้ยมาผูก
ก็คือไปขอพรเอาไว้ แล้วก็นำมาผูกเพื่อเป็นการ
แก้บน
นี่คือเสียงยืนยันจากลูกหลานชาวจีน
ว่าว่าแก้บน
อ่าผูกแก้บนอ้าวไปดูกันบ้างทางด้านสีแดงใครกันดี
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ก็คือเอาบุญน่ะนะมาทำบุญแล้วก็ผูกเอาไว้ มาที่พี่รอนกันบ้าง
นึกถึงคำพูดที่เขาพูดกันบ่อยๆคือแก้ชงความเชื่อ
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์แก้ชง
อ่ะแล้วครับ ทั้งสองฝ่ายตอบมาแล้วมาลองฟัง A B C กันบ้างอ่ะพี่ชามก่อนเลย
ผ้าแดงเนี่ยนะคะนี่มี prop ด้วย
นี่
นะคะ
นี่นี่
คือการแก้บนค่ะศาลเจ้าที่นี่นะคะ คือเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และคนนิยมไปที่นี่เพื่อขอโชคเรื่องการงานค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเอาผ้าแดงไป
พันไว้
แก้บนค่ะ
เมื่อกี้เห็นแก้มสายหน้าไม่ใช่
ไม่ใช่ จริง ๆ แล้วมันเป็นการสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงอย่างที่พี่บอกไว้
อ้าว
อ๋อตรงกับรอนเลย
สะเดาะเคราะห์ยังไงแก้ม
ก็ที่เห็นว่าเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรเนี่ยไว้เนี่ยเพื่อเป็นการแก้ปีชงในปีนั้นๆ เวลาที่สิ้นปีแล้วเขาก็จะไปเอาผ้านี้มาทำพิธีสวด แล้วก็ทำพิธีให้เพื่อแก้ปีชงให้คนที่ไปผูกปีนั้นๆค่ะ
อ๋ออ้าวข้อ B ครับแก้มบอกว่ามันคือการสะเดาะเคราะห์นะครับแต่หลุยอืมไม่ใช่
ค่ะ
No, that's not right.
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
จริงๆ เนี่ยการที่เราเข้าไปในศาลเจ้าเนี่ยการที่เราจะไปขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยศาลเจ้ายังไม่รู้จักอะไรเราเลย เราจะไปขอเขาเนี่ยมันเสียมารยาทมาก การไปผูกผ้าแดงที่ขาโต๊ะเนี่ยคือการแนะนำตัวให้กับศาลเจ้าบอกสวัสดีครับผมชื่อหลุยครับแล้วผูกให้เขารู้จักเราก่อนพอเทพเจ้ารู้จักเราแล้วเนี่ย
ปั๊บ
อยากขอเลยขอเลย
อ้าว
เออ
เอาละครับ คิดดีๆครับ ข้อแรกของเราครับ แต่ละเสียงคือหนึ่งคะแนนครับ จะเลือกข้อไหนกดครับ มาดูกันครับว่าข้อแรกครับหนุ่มๆทั้งสองโรงเรียนเลือกข้อไหนครับ อ้าวยังไงเนี่ยสีน้ำเงินเข้าใจว่าส่วนใหญ่น่าจะเทมาที่การแก้บน แล้วทำไมถึงเทไปที่ข้อ B ครับ
ที่ตอนนี้เราเทไปที่ข้อ B เนี่ย เพราะว่าน่าจะเป็นข้อ B ค่ะ
ส่วนสีแดงเทไปที่การสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ครับ
ตามที่พี่รอนวิเคราะห์
ใช่
น้องๆด้วย
แต่ว่าให้น้องๆวิเคราะห์เองด้วยครับ
ส่วนข้อ C ธรรมดามาก
แต่อย่างน้อยผมมั่นใจว่าเนนต้องเลือกผม
นี่น้องเนนเลือกข้ออะไรครับ
ข้ออะไรครับ
ข้อ B ครับ เนนก็ไม่ได้เลือกคุณ
ไม่เคยจะตอบไว้หน้ากันเลย
อ้าวมาดูกันดีกว่าครับ ที่เมืองไทยแห่งนี้ครับ ที่วัดแห่งนี้มีการผูกผ้าแดงไว้ที่บริเวณขาโต๊ะเพื่ออะไรครับ